ค่ะรบกวนถามเรื่องที่มีคนไปพิมพ์ฟันให้เราหน่อยที่มันเป็นกระแสวิจารณ์
อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วอะแพทอธิบายไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม
ว่าแพทอะไม่ใช่ลูกค้าหรอกจริงๆน้องสาวอะไรเงี้ยเขาไปเห็นในเฟซบุ๊กของเน็ตไอดอลคนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะว่าโปรโมตลิงก์มีแบบถ่ายวิดีโอมีอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะก็ดูไม่เห็นว่า
อืม
จะมีปัญหาพูดง่ายๆเขาก็ดูเปิดมานานแล้วก็เขาก็มีการยืนยันมีหลักฐานอะไรหลายๆอย่างรวมถึงการสั่งออร์เดอร์ที่ยืนยันอีกเป็นโอ้โฮ200-300คนอะไรเงี้ยเขาก็นัดมาน้องสาวเขาก็นัดมาที่บ้านเผอิญแพทอะอยู่บ้านอยู่แล้วตอนเช้าน้องเขาก็แบบว่าเอออยากจะทำให้ฟรีอะไรเงี้ยค่ะตัวแพทก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยก็ เรา ฟรีเราก็เออทำมาดีอะไรเงี้ยจะใส่หรือไม่ใส่มันเป็นสิทธิ์ของแพทอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ปรากฏว่ารูปที่เขาเอาไปใช้แล้วก็คำพูดที่เขาเอาไปใช้อะมันเป็นในเชิงของว่าเราไปเป็นลูกค้านู่นนี่นั่นมันทำให้กระแสยิ่งแบบดูแย่เข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยจนทำให้บางทีหลายคลินิกเข้าใจว่าแพทอะจะดัดฟันนู่นนี่นั่นแพทบอกว่าอ๋อแพทดัดฟันไปตั้ง5ปีที่แล้วแล้วค่ะดัดแบบเต็ม steam ไปแล้วดัดเป็น Invisalign เป็นแบบใสโอ้โฮเต็มที่ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องดัดฟันคงไม่ได้คิดแล้วส่วน Retainer ก็ จริงๆไม่ได้ใส่ตั้งแต่ดัดฟันแล้วค่ะเพราะใส่แล้วพูดไม่ชัดอะไรเงี้ยแต่คือด้วยความที่แพทก็เกรงใจน้องเขาก็เสนอตัวอยากทำให้เราก็อะ แล้วแต่เอาที่หนูสบายใจอะไรเงี้ยแต่รูปที่เขาไปลงเนี่ยคือแพทบอกน้องเขาไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเออหนูถ่ายไปอะพี่ไม่ว่านะแต่รูปที่ใช้พี่ว่าหนูต้อง เลือกนิดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เขาก็คงแบบ เข้าใจอะคนขายของอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายกลับกลายเป็นว่าเขาเองเขาก็น่าจะแย่อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่มีข่าวไปนี่พี่ได้คุยกับน้องเขาบ้างหรือยัง
โอ้น้องเขาคุยผ่านน้องสาวอะค่ะ น้องสาวเขาก็บอกไปแล้วว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ เขาก็โทรมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออไม่เป็นไรช่างมันเถอะอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นบทเรียน
เขาได้ติดต่อเราบ้างไหมคะ
ก็อย่างที่บอกโทรมาขอโทษค่ะว่าเออหนูคิดน้อยไปหน่อยนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าโอเคก็จะได้รู้จริงๆตัวน้องเองเขาก็ไม่รู้นะคะว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยคือตอนที่น้องโทรมาน้องเขาก็ยังไม่เก็ต
อืม
ว่าทำไมถึงแบบผิดหนูผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแพทก็เลยต้องอธิบายให้น้องเขาฟังว่าคืออาชีพเนี้ยมันเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นอาชีพของคุณหมอหมอฟันเหมือนบางอย่างที่คลินิกเปิดได้แต่บางอย่างก็ต้องให้คุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับผิวหนังหรือที่เรียนมาเขาฉีดเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันอันนี้คือคุณหมอที่เป็นหมอฟันเท่านั้นถึงจะทำได้อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
น้องเขาก็เข้าใจว่าแต่หมอฟันเขาก็ไม่ได้เขาก็แค่พิมพ์ฟันก็ส่งคลินิกส่งแล็บเหมือนหนูนี่คะ
อืม
อ๋อก็นั่นแหละพิมพ์ฟันเนี่ยแหละก็คือต้องหมอเป็นคนพิมพ์อะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจ
ส่วนตัวพี่แพทรู้สึกซีเรียสไหมครับเพราะเราก็เป็นดาราด้วยแล้วตอนเนี้ยการจัดฟันหรือการใช้อะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างมีเกลื่อนเลยพี่
คือ เยอะเยอะค่ะ คือถ้าถามเนี่ยน้องสาวแพทถือว่าเป็นเคส แรกๆเลยที่เราก็แพทเองน้องมาปรึกษาแพทก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยน้องเองก็เป็นเคสแรกเหมือนกันที่เราก็เพิ่งจะรู้หลายๆคนที่มาโพสต์มาคอมเมนต์ก็เพิ่งจะรู้ว่าอ้าวผิดเหรอ
อืม
ไม่เห็นรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่เข้าใจแพทก็ไม่เข้าใจจนพอมีประเด็นของแพทมามันก็เลยกลายเกิดข้อกระจ่างขึ้นมาว่า
อืม
อ๋อแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ก่อนหน้านี้ถามว่าลูกค้าเขาอีก100กว่าคน200ไม่รู้นะคะ
อืม
เขาก็เข้าใจเหมือนที่แพทเข้าใจเหมือนที่น้องสาวเข้าใจว่า ก็เวลาเราไปคลินิกหมอเขาก็ทำแบบเนี้ย และอีก 2-3 อาทิตย์เขาก็นัดเรามาเอารีเทนเนอร์อย่างเงี้ย แล้วมันตรงไหนอะเราไม่ได้ไปดัดไม่ให้เขาไม่ได้แบบเอาเหล็กมาดัดเราอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือการพิมพ์ฟันอะไรเงี้ยมันต้องเป็นหน้าที่ของคุณหมอแล้ว คุณหมอที่รู้จักกันเขาก็บอกว่า จริงๆอะคือพอพิมพ์มาแล้วบางทีอะมันต้องลองใส่ สำหรับคนที่เขาใส่จริงจังนะคะมันต้องลองใส่มันต้องดูแล้วใส่แล้ว กดฟันด้านในกดฟันด้านนอกไหม ตัวของตัวเส้นของตัว Retainer เนี่ยมันพอดีกับฟันหรือเปล่าต้องเจียมันจะมีเวลาถ้าเราไปทำคุณหมอบางทีเนี่ยตรงผนังด้านในอะค่ะของ Retainer ที่จะกดกับผนังด้านในเนี่ยบางทีมันคมไปมันหนาไปคุณหมอเขาก็จะเจียให้ส่งกลับไปโรงงานแล้วก็เจียให้นะคะ
เหมือน
แต่อย่างอันเนี้ยมันจะไม่ดีอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่าได้ของแล้วคือก็คือจบเหมือนแบบจบเลยอะไรอย่างเงี้ยใส่พอดีหรือไม่พอดีเนี่ย ก็อาจจะแบบไม่ได้เป๊ะมาก
เหมือนทางคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ใช่แพทย์เนี่ยยังไงก็
ทำไม่ได้ค่ะ
วัสดุมันไม่เหมือนกัน
ทำไม่ได้ค่ะจริงๆแล้วต่อให้อย่างที่บอกคือ อย่างน้องเขาบอกว่าเป็นแบบเป็นแล็บเดียวกันที่รับทำหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแพทก็ไม่ได้รู้ ว่ามันข้อเท็จจริงมันอะไรยังไงแต่คือสรุปแล้วคือพูดง่ายๆมันก็จะมีหลักการอย่างเงี้ยถึงเรื่องของการที่ใส่ไปแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าใส่แล้วมันจะสวยหรือมันจะเก๋อย่างเดียวคือถ้าอย่างคุณหมอดูเขาก็จะได้ดูว่า เฮ้ยอันนี้มันเกินไปใส่แล้วมันกดเพดานฟันมากไปมันขูดฟันมากเกินไปจะทำให้ฟันเสียฟันอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะแต่คนที่ทำบางคนเขาก็อาจจะเด็กสมัยนี้อะเอาแฟชั่น
ถูกง่าย
คือมันไม่ใช่ถูกอย่างเดียวคือเหมือนบางคนน่ะถ้าเราจะไปจัดฟันน่ะมันต้องเริ่มตั้งแต่ 35,000 ถูกไหมเป็นเซตของมันต้องดัดฟันให้เสร็จถึงจะได้ Retainer แต่เด็กบางคนบอกว่าก็ไม่ได้อยากดัดฟันแค่อยากจะใส่เหมือนเน็ตไอดอลธรรมดานี่ก็อยากจะใส่แบบเนี้ย
อืม
ก็เลยเลือกมาวิธีนี้
อืมแพทคะอย่างมีคนบอกว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านเถื่อนเราได้มีการตรวจเช็คไหมคะ
คือจริงๆอะค่ะพอตัวน้องเองเขาก็ตกใจกับคำว่าเถื่อนมากเลยนะถึงขนาดแบบโอ้โฮแบบว่า เขาเครียดถึงขนาดแบบว่าอะไรทำไมไม่เถื่อนที่เขาเอาใบเปิดบริษัทมาเนี่ยแล้วก็มีที่อยู่ที่ชัดเจนอะคือเขาต้องการแสดงตัวว่าร้านเขาอะมีคนรู้จักมีที่ตั้งที่แน่นอนแล้วมีการจดตั้งที่แบบแน่นอนรวมถึงมีใบรับรองจากทางแล็บ ที่แลบเขารับประกันว่าออกจากทาง รีเทนเนอร์ออกจากทางของเขาไม่ได้ไปนั่งทำเองหลังบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเหมือนตามตลาดหรือเอาพูดง่ายๆตามที่เราไปเห็นแล้วเวลาเราเดินผ่านแล้วก็ว่ารับจัดฟัน
อืม
อะไรนะแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันเขาบอกของเขาไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่สิ่งเขาคือตัวแพทย์ก็เลยต้องอธิบายให้น้องเข้าใจว่าพี่ไม่ได้บอกว่าโอ้โหของหนูมันเกรดตลาดหรืออะไรอย่างนั้นแต่คือประเด็นหลักๆที่มันเป็นข่าวอะไรเงี้ยก็คือว่า น้องไม่ใช่หมอฟันแค่นั้นเองซึ่งหลายๆคนก็เข้าใจว่า ก็เราไม่ได้ดัดฟันกับพี่เขาอะเขาก็แค่ทำเหมือน accessory ชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยทำไมถึงทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือบทสรุปง่ายๆคือ อาชีพเนี้ยถ้าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของฟันน่ะต้องให้คุณหมอฟันเป็นคนทำ
พี่แพทค่ะขออนุญาตอัปเดตอาการแม่หน่อยค่ะตอนนี้ดี
เห็นล่าสุดมีภาพกอด
อ๋อ
ขึ้น
กับคุณแม่ด้วย
อืม
คือ ก็แปลกใจนะเราอะดูแลใกล้ชิดแกก็จะแปลกใจอะไรหลายๆอย่างที่แกทำอะอย่างเช่น แกตอนเนี้ยแรงดีนะเราสังเกตจากการถีบบ้างเตะบ้างเวลาแพทเปลี่ยนแพมเพิร์สเงี้ยแกจะมีอารมณ์แบบว่า อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่เวลาแพทร้อง